ค่ะมื้อนี้จะไปแจกสื่อการเรียนให้นักศึกษาคนพิการนะคะ มีหยังแหน่ค่ะคุณติ๋ว
มีดินสอค่ะ มีสมุดค่ะ มีที่วางหนังสือค่ะ มีนาฬิกาค่ะ แล้วก็มีสีค่ะ
นี่ครับหัวหน้าคณะ
ไปสอบหมองเก้าห้าหมดแล้วลูก
โจทย์จะได้เพิ่นว่า
ฮะ
บ่
มื้อวันที่ 27ก็จะมาลาไปงานปีใหม่ นี่มากยี่บ่ซีนี่
มักสีนี่ล่ะ พี่บ่ใหญ่แก้วแหววบ่น้องแก้วแหววแหม
เจ้าแหวว พอดีบ่แบบเท่
พอว่าอยู่โคเพิ่นสิมาแล้วบ่มันว่า
โอ้
นี่
โอ้เก่งอันนี้น้องลิ้นติ๊กดูนี่ดูนี่เขียนแบบนี้ นี่ อ่ะถือไว้ลูก ต่อไปสองจิ้งจกสามกิ้งกา น้องลินว่า เหมือนกับอะไร กบโอ้เก่ง น้องลินกระติ๊กถูก
อันนั้นแหละอันนี้คือวัววัว
อันนี้คือวัว
กินอะไร
กินอะไรลูก
อันไหนหญ้า
อันไหนหญ้า หญ้าก็ติ๊กถูก เก่งกบสีแดง เอาสีแดงหมดเลยไหมลูก
แม่น
วัวเป็นสีอะไร
สีเหลือง
กบสีเหลือง
โอ้ปิดแล้วโอ้ยบ่ได้ไปที่สั่ง
วันนี้เซเว่นปิดลูกเนียนมือไม้ยังไปเด้อสิบ่อยากได้ชมพู่
จะว่าจะได้ชมพู่บ่น้อบ่น้อ
เอาเป็นหยัง อันนี้ไปห้องหนังสือ
ย้อนไปอยู่น้ำย้อนไปอยู่ไปอันย้อน
เออนาฬิกาแบบเถเบิ่งดูเถบ่ละมากที่ว่ะ
แก้วแหววเขาโรงเรียนกับ
เถอยู่
หมอนี่คันว่าครูสิมานี่เป็นหยังบ่ไปเลย
แม่นค่ะพ่อหนูก็คืออยู่ว่าหนูสิมามือใหม่บ่หรือ
ต้องต้นเป็นไหนนาฬิการุ่นใด
วันที่27นั่นกศนจัดปีใหม่เด้อค่ะแม่แม่ใส่เพิ่นไปบ่ทันให้ไปหนูสิมาหับเอาโอ้ยหลาย
เออสนุกมัน
แม่นแม่อยู่ไสก็หลายค่ะแม่วัน
โกรธมานำ
ยัง
จะมายินแต่เสียงเนี่ยนะเอาคุณครูแต่นอกบัดนี้
ประชุมจักโมงครับเพิ่นเอิ้นประชุม
บ่ายโมงแม่หันเตรียมตัวเสือสิไป6:30
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การออกไปแจกสื่อให้กับนักศึกษาผู้พิการของตำบลนาสวงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้การตอบรับจากผู้ปกครองและนักศึกษาอย่างอบอุ่นมากเลยค่ะ